สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ โอจะพาไปหาของกินอร่อยๆหน้าร้านเจ๊เล้งดอนเมืองค่ะ ร้านเจ๊เล้งเนี่ยเป็นร้านที่เหมาะกับการไปช้อปปิ้งมากเลยค่ะ มีความสุขมาก แล้วด้านหน้านะคะก็จะมีของกินอร่อยขายเยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าด้านหน้าเนี่ยมีอะไรน่ากินบ้าง เริ่มจากร้านแรกนะคะ ร้านแรกก็จะเป็นร้านนายดำนะคะ ร้านนี้นะคะจะขายมะม่วงน้ำปลาหวานหัวมะปลาหวานของเขานี่นะคะ มีหลายสูตรแล้วก็อร่อยสุดๆ ถัดมานะคะก็จะเป็นร้านกล้วยปิ้ง ร้านนี้เขายังขายหมี่กรอบด้วยค่ะ กล้วยปิ้งของเขาน่ากินมากๆเลย ร้านนี้จะเป็นร้านปลาหมึกย่างค่ะ ปลาหมึกย่างพร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ด อันนี้จะเป็นเส้นก๋วยจั๊บอุบลนะคะ ขนมเบื้อง โหไส้เยอะมาก กล้วยแขกค่ะ กล้วยแขกทอดร้อนๆอร่อย ห่อหมก ร้านนี้นะคะ ร้านลูกชิ้นเกษตรค่ะ ร้านนี้ลูกชิ้นเขานะคะ เป็นลูกเล็กๆ แล้วก็เวลาเขาย่างนะคะ ย่างๆ แล้วเขาก็จะไปจิ้มน้ำจิ้ม แล้วก็เอามาย่างอีกทีนึงนะคะ โอ้โหพลาดไม่ได้นะคะ ร้านนี้อร่อยมากๆเลย ไตปลาแห้งก็มี ไส้กรอกอีสาน และที่พลาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเฉาก๊วยแท้ดอนเมืองค่ะ เฉาก๊วยแบบอร่อย ไตปลาแห้งนครศรี แหนมดอนเมือง มีแต่ของกินอร่อยๆทั้งนั้นเลยนะคะ หน้าร้านเจ๊เล้งดอนเมือง ถ้าเพื่อนๆแวะมาแถวดอนเมืองนะคะ มาเที่ยวดอนเมือง มาทำธุระแถวดอนเมืองต้องแวะเลยนะคะ ร้านเจ๊เล้งดอนเมือง แล้วก็อย่าลืมนะคะ แวะซื้อของกินหน้าร้านเจ๊เล้งดอนเมืองด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมกัน สวัสดีค่ะ